จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 เวลา 11 นาฬิกาที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 บ้านเตาถ่าน ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้แสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้นำจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรม ทาสีขอบถนน ตัดหญ้า และทำความสะอาดตามจุดที่ได้รับมอบหมาย มีส่วนราชการพนักงานลูกจ้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนจิตอาสาพระราชทาน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน